สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับนะครับผมสงครามเย็นซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกือบจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกาและโซเวียตซึ่งเหตุเนี่ยมันมาจากการที่เรือรบของสองฝั่งนะครับผมมันมาชนกันและการชนกันนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุด้วยมันเกิดจากนะครับที่เรือของฝั่งโซเวียตเนี่ยตั้งใจนะครับผมซิ่งเพื่อมาชนเรือของฝั่งอเมริกาเลยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับย้อนกลับไปในช่วงปลายของสงครามเย็นเนี่ยนะครับผมทางฝั่งของอเมริกาและฝั่งของโซเวียตเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับผมมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับกว่ายุคก่อนหน้านั้นแต่ว่านะครับผมทั้งสองประเทศเนี่ยก็ยังคงตั้งการ์ดใส่กันอยู่ในเรื่องของการทหารนะครับเพราะยังถือว่าเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่งของกันและกันนั่นเนี่ยนะครับผมจึงทำให้ปฏิบัติการทางทหารหลายอย่างเนี่ยยังคงนะครับผมดำเนินไปอยู่หนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับผมมันคือการลาดตระเวนทางทะเลในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกซึ่งก็มีหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับผมที่เรือของสหรัฐอเมริกาเนี่ยลุกล้ำนะครับผมเข้าไปในน่านน้ำของฝั่งโซเวียตซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสิทธิ์นะครับผมในการเดินเรือผ่านน่านน้ำตรงนั้นตามกฎข้อหนึ่งของ ยู เอ็น นั่นก็คือ Right of Innocent Passage มันคือนะครับผมกฎที่สามารถทำให้เรือของประเทศต่างๆเนี่ยเดินเรือผ่านน่านน้ำผ่านพื้นที่นะครับผมของประเทศอื่นๆได้ถ้ามันไม่ใช่ปฏิบัติการทางทหารถ้ามันเนี่ยนะครับผมไม่ไปกระทบต่อความมั่นคงหรือสร้างความไม่สงบสุขให้กับประเทศนั้นๆนะครับคือก็เรียกง่ายๆว่าสามารถเดินเรือผ่านได้เฉยๆแต่ไม่สามารถปฏิบัติการอะไรได้นะครับซึ่งหลายครั้งอเมริกาก็อ้างว่าเอ้าเราไม่ได้มาปฏิบัติการสอดแนมไม่ได้มาลาดตระเวนแค่เดินเรือผ่านไปเฉยๆเราต้องผ่านทางนี้อะไรแบบนั้นนะครับซึ่งนโยบายของทางโซเวียตเนี่ยในสมัยของประธานาธิบดีพรีเมียร์มิคาอิลกอร์บาชอฟเนี่ยนะครับเขาก็รับรู้ถึงเรื่องราวดังกล่าวพวกนี้ดีแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการที่จะสร้างความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและโซเวียตเพิ่มขึ้นไปอีกแต่เขาก็ไม่สามารถนะครับที่จะปล่อยให้เรือรบของสหรัฐเนี่ยมาปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ทะเลของโซเวียตได้แต่จะทำยังไงล่ะครับผมถ้าเกิดสั่งให้ยิงใส่กันเลยเนี่ยมันก็จะเป็นชนวนให้เกิดสงครามได้ถูกไหมประธานาธิบดีกอร์บาชอฟเนี่ยนะครับผมเลยปรึกษากับเหล่าเสนาธิการทหารเหล่าหน่วยงานความมั่นคงต่างๆเนี่ยนะครับผมและได้ข้อสรุปมาว่าเราเนี่ยจะขับไล่เรือของพวกอเมริกันออกจากน่านน้ำแต่จะไม่ใช้อาวุธโจมตีแต่จะเป็นการเอาเรือของเราเนี่ยเข้าไปดันนะครับผมดันมันจนกว่ามันจะเปลี่ยนเส้นทางออกไปคำสั่งนี้เนี่ยนะครับก็ถูกนำไปมอบหมายให้กับกองทัพเรือโซเวียตและในวันที่ สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยแปดสิบแปด ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงโคตรจะปลายของสงครามเย็นแล้วถูกไหม เรือรบของสหรัฐสองลำเนี่ยนะครับผมนั่นก็คือเรือ cruiser ยู เอส เอส Yorktown กับเรือพิฆาต ยู เอส เอส Caron ได้รับมอบหมายภารกิจนะครับผมให้ไปลาดตระเวนในพื้นที่ทะเล Black Sea ซึ่งเป็นนะครับผมน่านน้ำของโซเวียตในตอนนั้น เรือฟริเกตของโซเวียตสองลำเนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการเข้ามา intercept เรือรบของสหรัฐ ฝั่งของโซเวียตเนี่ยนะครับผมวิทยุบอกเรือรบสหรัฐว่าให้ออกไปจากน่านน้ำนี้นะน่านน้ำนี้เนี่ยมันเป็นน่านน้ำของโซเวียต แต่เรือรบสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็ตอบกลับไปว่าเนี่ยเราเนี่ยเดินทางผ่านด้วยการใช้สิทธิ์ right of innocent passage นะครับคือเราไม่ได้มาทำปฏิบัติการทางทหารเราแค่ขอผ่านเฉยๆ ซึ่งก็คุยกันอยู่สักพักหนึ่งอยู่ๆนะครับผมเรือฟริเกตของฝั่งโซเวียตลำหนึ่งเนี่ยก็ได้ทำการนะครับเร่งความเร็วแล้วก็ตามเรือยอร์กทาวน์มาจนใกล้ระดับหนึ่งเนี่ยเรือฟริเกตของฝั่งโซเวียตเนี่ยก็ทำการชนเรือรบของฝั่งอเมริกัน เพื่อที่ทำการนะครับผมดันเรือของฝั่งอเมริกันเนี่ยให้เปลี่ยนเส้นทางออกไปจากน่านน้ำนี้ ซึ่งในภายหลังเนี่ยก็มีเรือฟริเกตอีกลำเนี่ยนะครับผมมาพุ่งชนเรือแครอนและพยายามที่จะดันเรือแครอนออกไปเหมือนเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเรือของฝั่งโซเวียตสองลำเนี่ยจะเป็นเรือฟริเกตที่มีขนาดเล็กกว่าเรือ destroyer และเรือ cruiser ของฝั่งอเมริกันมาก แต่พวกเขาเนี่ยนะครับผมก็ตะบี้ตะบันนะครับผมขับไล่แล้วก็ดันเรือสองลำนั้นอย่างจริงจัง ดูจากในคลิปได้เลยนะครับพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะครับผมเรือของอเมริกาก็ได้วิทยุไปขู่เรือของโซเวียตนะครับบอกว่าเฮ้ยถ้ามึงไม่หยุดดันเนี่ยกูจะปล่อยฮอออกไปแล้วก็ยิงใส่มึงแล้วนะ ซึ่งโซเวียตก็ตอบกลับมาทันทีเลยว่าได้มึงส่งมาสิกูจะยิงให้ร่วงก่อนเลย นั่นเนี่ยนะครับจึงทำให้สหรัฐเนี่ยไม่กล้าส่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไป เพราะกลัวว่าถ้าเกิดโซเวียตเนี่ยนะยิงตกมาจริงๆเนี่ยมันจะยกระดับไปสู่การต่อสู้กันด้วยอาวุธจริงของทั้งสองฝ่าย จนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นฝั่งอเมริกานะครับที่ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางนะครับออกไปจากน่านน้ำของโซเวียต ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับผมก็ได้รับการขนานนามว่าเหตุการณ์ หนึ่งเก้าแปดแปด Black Sea Bumping Incident คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันคือเหตุการณ์นะครับผมเรือชนในทะเล Black Sea ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นั่นเอง ก็จะเรียกได้ว่าเป็นชัยชนะของฝั่งโซเวียตไหมก็น่าจะใช่นะครับ ก็เป็นการดันเรือจนอเมริกาทนไม่ไหวแล้วก็ออกไปเองอ่ะก็นี่แหละครับผมก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่เราเนี่ยเอามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน ที่เป็นนะครับผมเหตุการณ์ที่อาจจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามระดับเล็ก ซึ่งอาจจะเพิ่มสเกลไปเรื่อยๆ จนเป็นสงครามใหญ่ระดับสงครามโลกได้เลยนะ เพียงแค่เรือสองลำกระทบกระทั่งและถ้ามีเรือลำหนึ่งเนี่ยยิงอาวุธจริงออกมาเนี่ยซึ่งก็นับว่าโชคดีมากๆเลยนะครับผมที่มันไม่ได้เกิดขึ้น ก็ถ้าหากว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆ แล้วก็ถ้าอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกๆในสงครามอะไรกันอีก หรือมีเรื่องราวอยากให้ผมเล่าเนี่ยก็ส่งมาทางเพจได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านแล้วก็หามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน วันนี้เนี่ยขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม bye bye ครับทุกคน สวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยครับ